บ่าวเบียร์
เอาพี่เบียร์ใส่ดีกว่า
อ่ะ
พี่เบียร์ใส่สีแดง
เอารองเท้า
ใส่สีแดงดีกว่า
รองเท้ารองเท้า
เสื้อใส่เก็บก่อน
พี่เบียร์ใส่สีแดงดีกว่าผมว่า
อืม
หน้าหน้าพี่เบียร์เหมือน
เออหน้าเหมือนพี่
เอาเอาเอาใส่นะใส่นะ
เดี๋ยวนะผมใส่ให้
เอาเอา
ขอโทษนะครับขอโทษนะ
อย่างน้องเนี่ยเนาะ
ครับ
ใส่ยังไงล่ะ
อืมไปดำเลย
ที่อะไรครับจะได้จ้างครับ
อืม
ว้า
อะไรบ้างครับ ที่อะไรครับ สวัสดีครับคุณอาบี
อ่ะร้องเพลงค่ะร้องเพลงค่ะคุณขา
อาบีบาและของใคร
โอ้ย
อย่างน้องที่ไหนเนาะ
น้องมีของใครครับ
อ่า จะเครียดกันทำไม
ครับครับครับ
จะเศร้ากันทำไม
ไอ้ไอ้
นะเอา
ข้างนั้นนะ
อืม อันนี้พี่พี่พี่
เอาร้องเพลงค่ะกันเอาเอาร้องเพลงร้องเพลงหางเครื่องให้ดูหน่อยเอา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  เอ้ยเอ้ย
คือดีวะ
เอ้ย
เอากอดคอกันสิ ไอ้เหี้ยเหี้ยขึ้นกว่ามูสู
นะคะเอฟ ซี เนาะ
โอ้ย เฮ้ยมันก็ตั้งเลย ยืนเลยหันเลย
ขายน้ำเนี่ย
เอาเอาเอา
เราขอบ้านนี่แหละ
ครับเอาเลยครับ
มียังเหมือนน้องเลยนะ เออเออเอา
โอ้ยบุญพัน
อะไรเนี่ย
เพลงให้ฟังหน่อย
ถ่ายกล้องหน้าก็ให้
อะไรกันเนี่ย
เอาเข้ามา
มียังเนี่ย
ถ่าย
เอาร้องเพลงร้องเพลงสาว
เอา เอาฟังอะไรกัน
จะฝากปากถ่ายก่อนนะถ่ายรูปพี่ออฟก่อน
เอานี่
เลี้ยงแถวเนี่ยไทย
อ่าอ่าอ่า ไม่ยังเนี่ย
เลี้ยงแถวเนี่ยไทย
อืมเอาเอา
เป็นไร
เอาเอาเอา
หนึ่งสองสาม หนึ่งเดี๋ยวนะ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ก็เราขึ้นเลยเรา
อ้าย
เรามาเล่นตลก
ไม่ยังเนี่ยอันนี้
มาจากรัสเซียค่ะ
ๆมาจากไหนคะมาจากไหนอะคุณ
โอ้
เดินแบบค่ะ
อ่ะเดินแบบค่ะ เอฟ ซีเลย
หล่อนมาจากไหนหล่อน อันนี้มาจากรัสเซีย
รอครับ
โอ้ยค่อยนอนหลับนะ
เราเราคือ
สงสัย
มาคือกันเฮ้ยแต่เบียร์เออ
น่ารักครับ
ไอ้นกไอ้นกไอ้นก
คุณเลย
อะไรไหม พ่อไหม ไม่ยังเนี่ย ไม่ยังเนี่ย
เฮ้ยผู้หญิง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 นะคะ
โอเคเอาละนิดนึงจำนะ
เฮ็ดเฮ็ดไห้เฮ็ดยังนี่สิเอาไปใส่
เขาจะยังกันอีกฮะ
จะร้องเพลง
เอานี่
เอาเอาใครจะไปหางเครื่องใครจะร้องเพลง เอฟ ซี รอดูอยู่เอา
อ่ะเรียงแถว
เล็บเลยค่ะวันนี้พวกเราจะมาเดินแบบค่ะ
อ๋อจะแบบนะคะเอาเอา
วันนี้เราจะมาเดินแบบโชว์ค่ะ วันนี้ตามด้วย
เอ้ย
วันนี้มีใครบ้างคะวันนี้นะครับดิฉันอ่าพิธีกรค่ะ
เบียร์อันนี้มาจากไออเมริกาใต้
อ่าฉันมาจากลาวค่ะ
อันนู้นมาจาก
อันนี้มาจาก
ทวีปยุโรป
สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
อันนู้นมาจาก มาจาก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 
อ่ะมาเดินแบบที่ไหนเอ้า
อันนี้มาจากเอธิโอเปีย
เดินแบบได้ป่ะไม่เดินก่อน <laughs> ลบเดินแบบเดินแบบ
เอาเล่นแบบดีกว่ามั้ย
เดินแบบนี่
เจ๊นกเข้ามาสิคะ
ต้องเปิดเพลง เปิดเพลงแบบ
เออนี่เร็ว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 นี่
เปิดเพลงแบบว่ามันมันมันไม่มีลิขสิทธิ์ไง
เดินเดินเดินไปใส่กล้อง
สวย
เดินไปใส่กล้อง
ตรงนี้เขาสับว่างเลย
มันมีเพลงหนึ่งอยู่มันมีมันมีอะไรนะ
ได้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 
เออ
ได้
แด แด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 
คนต่อไปค่ะแต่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 
เอาคนต่อไปค่ะ
กุลาบอได้ กุลาบอได้
คนต่อไปเดี๋ยวกันว่า
กุลาผัวบ่ได้ อันนี้อันนี้กูก็รับบ่ได้
คนต่อไป
ฮะ
แต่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 
ฮะ
เดินแบบ ตึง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 ปะตึงตึงปะปึ้งปึ้งปึ้งตึงปะปึ้งปึ้งปึ้งปะอ่าอ่าหมุนหมุนหมุนโอ้ย
หมุนตัวหมุนตัว
แต่แต่
โอ้ยว่าอะไรเมื่อย
เป็นฉันมันผิดตรงไหน
เราเป็นไง
ให้จำกัด
เออเราเป็นไง
ใครจะยอมรับ
เออ
อับบาป
ตัวเสียหาย
ไม่ยังนี่พากันเฮ็ดหยังก่อบอก เอฟ ซี เนี่ย
เออ
พากันเฮ็ดหยังก่อค่ะ ย่านย่านผู้เพิ่นส่งวิกอันมาให้ย่านเพิ่นเสียใจบ่ค่ะ เออ เอฟ ซี ส่งวิกมาให้เราก็เลยเราก็เลยทำเรา
อันนี้อันนี้ อันนี้เบียร์ซี่ค่ะ
บอร์เดอร์บอร์เดอร์
เบียร์ซี่ค่ะ
เบียซี่ค่ะนัตตี้ค่ะ
ใช่ อันนี้
อันนี้
วีออซี่
เอาไม่อันนี้ลูซี่
นะ
ลูซี่
ลูซี่ค่ะ เบียซี่นัตตี้อ่ะนัตตี้เดินมาหน่อย
นัท นัทซี่นัทซี่
นักซี่
อันนี้เพปซี่
อันนี้เพส
อันนี้เราก็ซี่
อันนี้เพซซี่ค่ะ
อันนี้ลูลูไฮซี่ ลูไฮซี่
อันนี้คาซี่
อันนั้นคาที่ค่ะ
คาที่
น้องคาที่
เออ โอเคโอเค
น้องเบียร์โอเคขอบคุณเอขอบคุณ
เอาครับโอเคป่ะ
เอฟ ซี หน่อยที่ส่งวิกมาให
โอเคขอบคุณเอฟ
้
ซี ครับ
ขอบพระคุณ เอฟ ซี หน่อยนะคะ
ที่ส่งวิกมาพวกเรานะเนี่ย
มาให้ครับ
แล้วก็ใส่ตื่นไปงาน
พวกเราก็มอบความสุขให้นะคะตอบแทนน้ำใจของท่านท่านนะคะ
เล่นเล่นตลกอ่ะ เล่นตลกนับหนึ่งสองสามอ่ะ
ขอประกาศนะในวันงานจะมีทั้งนักร้องหางเครื่องตลกนะคะอยู่ในงานที่นัดนะคะ
บ่
ขอเชิญพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะเหล่ายูทูบเบอร์นะคะ
เดี๋ยวเราต้องเตรียมก่อน เล่นตลกเล่นตลก
อืม
เชิญกันนะคะ เอฟ ซี นะคะเนาะนะคะเนาะเชิญกันนะคะ
อืม
เอฟ ซี เนาะเราจะมีทั้งตลกนักร้องหางเครื่องนะคะ
เออ
เอฟ ซี
ยังไงเนี่ย
นะคะ
นี่นั่นนี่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 
โอ้ยเอาเอาไปช่วยคลิปแล้วทุกคนสวัสดีครับ
บักโป้บักเต